แก้วหน้าม้าค่ะ ต้นสวยมาก ต้นใหญ่ค่ะ แก้วหน้าม้าต้นนี้ไปเจอมาสวยงามมากกับเสน่ห์จันแดงค่ะ เห็นไหมคะ เสน่ห์จันแดงกอใหญ่มากเลยค่ะ สวยงามค่ะ เอาต้นมาฝาก ยังมีแก้วสารพัดนึกอีกค่ะ เห็นไหมคะ สวยงาม 3ต้นนี้ ประเมินค่าไม่ได้ค่ะ เอาไว้ดูสวยงามจ้ะ ปลูกไว้เพื่อความสวยงามค่ะ อันนี้เป็นนางกวักค่ะ สวยงามค่ะ เห็นไหมคะ รวมแล้วต้นใหญ่มาก กอใหญ่ อยากแหวกดูค่ะ ตรงกลางว่าเขากอใหญ่จริงๆหรือเปล่า เห็นไหมคะ กอใหญ่มากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เสน่ห์จันแดง นี่ค่ะ กอใหญ่ค่ะ เห็นไหมคะ ขึ้นแน่นๆเลยค่ะ แก้วหน้าม้า อันนี้แก้วสารพัดนึกค่ะ รวมแล้วสวยงามทุกต้นเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ